ท่านผู้ฟังครับ เรามักได้ยินเรื่องราวของมนุษย์ที่พยายามบำเพ็ญเพียร เพื่อให้ได้มาซึ่งอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ แต่จะมีสักกี่คนกันที่ยอมทิ้งฤทธิเดชอันยิ่งใหญ่เพื่อกลับลงมาเป็นมนุษย์ธรรมดา ในตำนานขององค์โพธิสัตว์นาคา การมีชีวิตอมตะและการเสกสร้างทุกอย่างได้ดั่งใจนึก ไม่ใช่คำตอบสุดท้าย วันนี้บารมีนาคาธรรมนำทาง จะพาท่านไปเปิดตำนานบทใหม่ เมื่อสัจจะสำคัญกว่าอำนาจ และความรักคือการเสียสละที่แท้จริง ณ นครบาดาลอันวิจิตร องค์นาคาธิบดีหนุ่มผู้เปี่ยมด้วยบุญบารมี ท่านทรงมีอภิญญาครบถ้วนถึง5ประการ 1 คืออิทธิวิธี ท่านเนรมิตกายได้108 จะเหาะเหินเดินอากาศหรือดำดินก็ทำได้เพียงลัดนิ้วมือ 2 ทิพยโสต สดับเสียงได้ไกลทั่วสามโลก 3 เจโตปริยญาณ อย่างรู้วาระจิตของผู้อื่น 4 ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติหนหลังได้นับไม่ถ้วน 5 ทิพยจักษุ ตาทิพย์ที่มองเห็นการเกิดดับของสรรพสัตว์ แต่ทว่ามีเพียงสิ่งเดียวที่ท่านยังขาด นั่นคืออภิญญาข้อที่ 6 อาสวัคยญาณ ปัญญาที่จะทำลายกิเลสให้สิ้นไป ซึ่งสิ่งนี้ไม่อาจบรรลุได้ในร่างของพญานาคผู้เสวยสุข ท่านรู้ดีว่าหากปรารถนาพุทธภูมิ ท่านต้องใช้กายมนุษย์ในการสร้างบารมีเท่านั้น ความเจ็บปวดที่สุด มิใช่การทิ้งสมบัติ แต่คือการทิ้งนางอันเป็นที่รัก เจ้าพี่ ท่านจะทิ้งน้องและนครบาดาลไปจริงๆหรือเพคะ โลกมนุษย์เบื้องบนนั้นเต็มไปด้วยความโหดร้าย กิเลสตัณหา หากท่านไปเกิด ท่านจะลืมทุกอย่าง ลืมแม้กระทั่งน้อง ยอดรัก พี่มิได้ทิ้งเจ้า แต่พี่ไปเพื่อทำหน้าที่ กายทิพย์นี้เป็นเพียงมายา แต่ธรรมะคือของจริง พี่ขอฝากสัจจะวาจาไว้ แม้กายพี่จะเป็นมนุษย์ จำเจ้าไม่ได้ แต่ดวงจิตพี่จะยังคงผูกพัน ขอเจ้าจงรอพี่ บำเพ็ญเพียรอยู่ที่นี่ เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยเถิด เมื่อตัดสินใจแน่วแน่ องค์นาคาธิบดีทรงเข้าสมาธิ ถอดดวงจิตออกจากกายทิพย์ ละทิ้งฤทธิเดชทั้งปวง ทิ้งความสามารถในการเหาะเหินเดินอากาศ ทิ้งหูทิพย์ตาทิพย์ เหลือเพียงดวงจิตบริสุทธิ์ที่มุ่งมั่น เสียงร้องแรกในโลกมนุษย์ ท่านได้ถือกำเนิดใหม่ในตระกูลชาวนาผู้ยากไร้ ความทรงจำในอดีตชาติเลือนหายไปจนหมดสิ้น ไม่มีอีกแล้วพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ เหลือเพียงเด็กชายตัวน้อยที่ต้องดิ้นรนต่อสู้กับความหิวโหยและโรคภัย แต่ทว่าในยามที่เด็กน้อยหลับไหล ยังคงมีสายตาคู่หนึ่งจากสายน้ำคอยเฝ้ามองดูด้วยความห่วงใย นางรักษาสัญญา แม้จะเจ็บปวดที่เห็นคนรักลำบาก แต่ก็ไม่อาจเข้าไปแทรกแซงกรรมได้ การเดินทางของสัจจะนาคาเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น จากเทพผู้ทรงฤทธิ์สู่มนุษย์ผู้แสวงหาธรรม ท่านจะจำอดีตชาติได้หรือไม่ และอุปสรรคอะไรที่รอทดสอบท่านอยู่ โปรดติดตามตอนต่อไปในโพธิสัตว์นาคาคู่บารมี สำหรับวันนี้ขอให้บารมีปู่นาคา ย่านาคี คุ้มครองทุกท่าน สวัสดีครับ